สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบอนสีทั้งสองชนิดกันนะครับ ที่มีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนั่นก็คือนารายณ์เรืองภพและศรีบุษบงนะครับ จุดสังเกตนั้นคือสีบนก้านสีบนหน้าใบแล้วก็สีก้านใบนะครับผม เรามาดูชัดๆกันเลยครับ สำหรับนารายณ์เรืองภพเรืองภพนะครับผมสีก้านใบของต้นเล็กจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆส่วนต้นใหญ่ๆน้ำตาลเข้มๆมีจุดดำๆกระจายทั่วก้านใบนะครับผม มาดูหลังใบกันครับหลังใบจะเป็นกระดูกสีเขียวเข้มเลยครับผม ส่วนหน้าใบนะครับจะมีลักษณะเป็นสองชั้นนะครับผม ชั้นในจะชัดเจนชั้นนอกจะเป็นขีดขีดขีดนะครับเราแต้มเขียวข้างใดข้างหนึ่งนะครับตรง จุกหรือกระดุมใบนะครับจะเป็นสีชมพูจุดหนึ่งนะครับแล้วก็หูใบจะห่างกันนะครับผม เรามาดูที่ บอนสีบุษบงกันนะครับมาดูที่ก้านใบกันครับจะออกเขียวๆเหลืองๆอมเหลืองนะครับผมแล้วก็มีจุดน้ำตาลอ่อนๆและเลือดเต็มก้านใบมาดูหน้าใบจะเป็นสองชั้นเหมือนกันครับชั้นในจะใหญ่ๆนะครับชั้นนอกจะเป็นขีดๆเล็กๆนะครับทั่ว ขอบใบเลยนะครับผมทรงใบจะใหญ่ๆนะครับผมเหมือนใบโพธิ์แล้วก็มีหูใบที่ชิดสีชมพูจัด ตั้งแต่เล็กเลยนะครับผมหลังใบจะเป็นกระดูกใบนะครับจะเป็นสีเขียวเคลือบด้วยสีขาวมาดูก้านใบชัดๆของศรีบุษบงกันครับ เห็นไหมครับผม จะเป็นลักษณะสีแบบเขียวอมเหลืองแล้วก็เป็นเส้นมีเส้นด้วยนะครับผมเส้นขีดๆตรงก้านใบนะครับผมยาวๆครับ มาดูความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยครับ สี สีบุษบงนะครับจะชมพูอ่อนๆเคลือบขาวครับ